เอาตั้งก่อน เดี๋ยวฟังผม เอาละอ้อยพ่นละอ้อยพ่นเอาละขึ้นไปพ่นมาดีเลยพ่นมาดีเลยเอาพวกนี้
ได้
เอาได้ดูแจ้ง
ได้อยู่
แต่นั้น เอาฟังฟัง ฟัง ฟัง
รู้ใช่ไหม
หมายจับที่จจ565/65นะ
ทีมงาน Godfather ตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับนี่เป็นภาพเหตุการณ์ตำรวจชุดสืบสวนสภ.หาดใหญ่จังหวัดสงขลาชุดปฏิบัติการที่ 1 และชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาจับกุมนายประวัติอายุ 54 ปีเดิมๆนี่เป็นคนนราธิวาสครับเป็นอดีตพนักงานขนเงินไปเติมในตู้ ATM ของธนาคารแต่ว่าต้องกลายเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดสงขลาซึ่งถูกออกหมายจับเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม ปี 2565 ในข้อหาลักทรัพย์นายจ้าง เพราะว่าแอบฉกเงินในตู้ ATM ระหว่างที่เอาเงินใหม่ไปเติมในตู้โดยแอบหยิบเอาเงินเก่าที่ค้างอยู่ในตู้ออกมาทีละ 10,000 มั่ง 20,000 มั่ง 30,000 มั่งสูงสุดนี่ 100,000 ครับและไม่ใช่หน2หนครั้ง2ครั้งเดือน2เดือนนะครับทำแบบนี้ประจำทำมาต่อเนื่อง5ปีพอถูกตรวจสอบพบก็ถูกแจ้งความจับแล้วก็หนีไปอยู่ที่มาเลเซียครับไอ้ที่ถูกตำรวจชุดสืบสวนสภ.หาดใหญ่และก็ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาจับได้ก็เพราะว่าแอบกลับมาหาสาวที่อำเภอหาดใหญ่ตายเพราะอะไรก็น่าจะรู้นะครับแต่ที่เจ้าตัวไม่รู้ก็คือถึงจะหนีมา3ปีแต่ตำรวจหาดใหญ่ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาก็ยังเฝ้ารออยู่เสมอครับว่าสักวันต้องกลับมาแล้วก็กลับมาจริงๆแล้วใช้โอกาสไม่เปลืองด้วยกลับมาถึงปุ๊บก็จับปั๊บเลยปุ๊บปั๊บจับได้เลยครับ ถามว่าทำยังไงเขาบอกแบบนี้ครับคือช่วงที่ยังทำงานเป็นพนักงานขนเงินอยู่ตอนนั้นเงินเดือน 30,000 ตอนที่เอาเงินไปเติมในตู้ ATM นี่ได้แอบหยิบเงินเก่าที่เหลืออยู่ในตู้นะครับครั้งละหมื่นครั้งละ 20,000 ครั้งละ 30,000 มากสุดก็ 100,000 บาทครับแล้วก็ทำแบบนี้มา 4-5 ปีตั้งแต่ปี 51 ไอ้ที่ยังจับไม่ได้ไล่ไม่ทันนี่เพราะว่าพอเงินเดือนออกหรือว่าได้โบนัสก็จะเอาเงินกลับไปใส่ในตู้ ATM ตามเดิมครับเอาออกมาเท่าไหร่ก็ใส่คืนไปเท่านั้นมันก็เลยตรวจไม่พบ แต่ว่าหลังๆนี่เงินเริ่มหมุนไม่ทันครับเอาเงินกลับไปใส่ในตู้ ATM ไม่ทันเงินมันก็เลยหายพอเงินหายนี่ก็ถูกตรวจสอบแล้วก็ถูกแจ้งความเพราะว่าเงินที่ถูกแอบเอาไปในช่วง 4-5 ปีนี่ไม่ใช่น้อยๆครับรวมๆนี่เกือบ5 ล้านพอเรื่องมันแดงขึ้นมาก็เลยหนีเข้าไปอยู่ในมาเลเซียเพราะว่ามีญาติพี่น้องอยู่ที่นั่นไปทำงานสวนปาล์มและบอกว่าผมทำคนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยวไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นกับผมฟังพี่ประวัติบอกให้ฟังครับ
ที่เท่าไหร่
ก็หมื่น20,000 30,000อะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ที่เยอะสุดก็100,000นะครับที่เคยเอา100,000แล้วก็ ใช้เรื่อยๆแบบเช่าบ้านมั่งอะไรมั่งเมื่อก่อนนะครับ
อืม
ก็ใช้แบบนั้นเป็นเบี้ยหัวแตกไม่ใช่มาแบบเป็นก้อนทีเดียวอย่างนั้นไม่ใช่ครับเป็นแบบเบี้ยหัวแตกด้วยความที่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าไอ้จำนวนเท่าไหร่อะไรยังไงผมไม่ทราบว่าจำนวนเท่าไหร่โดยรวมแล้ว
อืม
แต่
นั่นแต่ว่า
ตอนที่เราไปเราไม่คิดเราเอาทีละเล็กละน้อยก็คือเราคิดว่าเขาคงไม่รู้ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่รู้ ในแง่ที่ว่ามันเงินหมุนไงฮะถ้ากับว่าเวลามาเสร็จแล้วก็เอาเงินมาโปะ
เอากล่องเก่าออก
ก็เก่าเอาเขาเก่าออกแล้วก็เอามาโปะอย่างนี้ครับ
แต่กล่องนี้คือในตู้นั้นคือในกล่องเงินอ่ะ
ครับ
มันยังใช้ไม่หมดใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็มาใส่ต่อ คือเงินหมุนนะก็บอกอย่างที่บอกมันเป็นเบี้ยหัวแตกแล้วเวลาผมมีเงินบนนั้นมีเงินอะไรผมก็มาโปะมาใส่อะไรอย่างเงี้ยฮะมาใส่แล้วก็เป็นเบี้ยแบบหมุนไปเรื่อย
ประมาณกี่ครั้งได้ที่เราไป
หลายครั้งนะครับเพราะว่าผมทำมาแล้วประมาณ4-5 ปีอะครับ
อ๋อคือ
คือทำเรื่อยๆหมุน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 
อ๋อ
ก็เลยแบบไม่รู้จำนวน <coughs> มันเป็น
ไม่รู้ยอด
ไม่รู้ยอดนะฮะเพราะว่ามันเป็นเบี้ยหัวแตก
แต่เรารู้ว่าเป็นร้านอยู่แล้ว
คือรู้อยู่แล้วแต่ว่าด้วยความที่เราคิดว่าเรายังทำงานเลยครับผมก็เอาเงินมาหมุนใช่
ก็แค่ว่าเราหามาได้แล้วก็มาโปะมาปิด
ใช่แล้วก็เวลาผมไปกินกับเพื่อนไปอะไรเงี้ยก็กินอะไรเงี้ยมากกว่า
ทางช่องทางธรรมชาติ
ใช่
แล้วนี่ล่าสุดนี้เรากลับมาเมื่อไหร่
ล่าสุดนี้เมื่อ2-3 วันก่อนฮะ3 วันที่แล้วครับผมมาทำงานอยู่ที่สวนปาล์มฟางคายุยตัมไงฮะ
อืม
เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งผมมีน้องมีอะไรอยู่ที่นู่น อยู่ที่ปีนัง บวชพ่อผมเป็นคนที่นู่นแต่ว่าเสียชีวิตไปแล้วครับ พ่อผมเป็นคนที่นู่น
ตอนนี้เราใช้สองชาติไหม
ไม่ครับ
คือชาติไทยอย่างเดียว
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละครับเหตุการณ์นี้มีไม่บ่อยครับหรือมีแต่เราอาจจะไม่รู้เพราะเขาอาจจะจัดการกันแบบเงียบๆไม่เป็นข่าวแต่ว่าเคสนี้นี่ผู้ต้องหาหลบหนีไปมาเลครับหนีมา3 ปีแล้วหนีได้หนีไปครับแต่ว่าวันไหนกลับมานี่ถูกจับแน่มันต้องมีสักวันครับน้อยคนครับที่จะหนีจนสิ้นสุดอายุความอย่างเคสนี้นี่ต้องชมสืบหาดใหญ่สืบจังหวัดสงขลาเลยครับที่สืบที่รอจนรู้ว่ากลับมาแล้วขณะเจ้าตัวเองยังไม่รู้ตัวเลยตอนถูกจับเยี่ยมจริงๆครับ
เอาฟังฟัง
เรื่องลักทรัพย์ของแบงก์
ฟัง
แบงก์กสิกรอ่ะ
ฟัง
รู้ใช่ไหม
หมายจับที่จอจา565/65นะ เอาฟัง
ใช่
หมายจับศาลจังหวัดสงขลา ที่ ลงวันที่29 ธันวา 2565ให้จับนายประวัติ ตัวนุใช่ไหมคือเรานะ ร่วมกันลักทรัพย์นายจ้างโดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกในการกระทำความผิด หรือการพาทรัพย์นั้นไป หรือเพื่อพ้นการจับกุมนะครับเรา ของเรานะ
ใช่เราไหม
ใช่เรานะหมายจับนี้เราเคยถูกจับไหม ยังไม่มีตำรวจมาจับเราเลยนะนี่เป็นเรานะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจ้าที่ตำรวจเนี่ย มาแจ้งข้อกล่าวหาทราบแล้วเรามีสิทธิ์แยกการเนื้อการก็ได้คำให้การของเราใช้เป็นพยานหลักฐานนะครับมีสิทธิ์ที่พบทนาย มีสิทธิ์ที่จะติดต่อญาติแล้วเวลาป่วยเนี่ยเราสามารถติดต่อเรา
ป่วยพบแพทย์
ให้การรักษาอย่างเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจ้าที่ตำรวจเนี่ยเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บอย่างเนี้ยเจ้าที่ตำรวจเนี่ยจะพาเราไปทำบันทึก
ไปที่สภ.หาดใหญ่นะ
ที่ห้องสืบสวนสภ.หาดใหญ่นะครับ